นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรม ท่านทั้งหลายเนาะวันนี้ ก็ไปศาสนกิจนะตั้งแต่เช้าเพิ่งกลับมาวัด เพราะว่าที่วัดก็มี พระที่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมเนาะแล้วก็ต้องกลับมาดูแลสังฆกรรมต่อ แล้วก็เดินมาที่ลานธรรม เพื่อที่จะ นำความคืบหน้าของการสร้างองค์ปู่อนันตชัยเดชาราชศรีนาคบุรี ที่วัดป่าบ้านซ่ง ความยาว 77 เมตร เนาะที่บอกบุญไปวันนี้ก็เป็นวันหุ้มตะข่ายวันที่2ฉะนั้นก็จะเอาความคืบหน้าของการหุ้มตะข่ายเอามาฝากเราท่านทั้งหลาย นี่ก็คือการ หุ้มตะข่ายเนาะหุ้มตะข่ายมาเป็นวันที่2ส่วน ด้านหางก็คงจะเรียบร้อยนะเหลือแค่เสริมเหล็กเข้าไปแล้วก็ เทปูนกรอก นี่ก็เป็นลำตัว ก็ใกล้จะสุดแล้ว พ่อบอดตะข่ายเฮา มา เอาตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วการหุ้มตะข่าย ก็คงคือสิแล้วมื้อนี้ ถ้าบ่ค่ำก่อน <laughs> การเข้าตะข่ายของเรานะก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ หลังจากที่เราทำมาวันนี้เป็นวันที่2ที่หุ้มตะข่าย 77 เมตรใช้เวลา 2 วัน ในการหุ้มตะข่ายนะตอนนี้ก็ เราก็จะเห็น เป็นสวดทรงที่ชัดขึ้น ตอนแรกยังเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กก็มองไปมันก็จะ ทะลุนะมันยังโปร่งอยู่คราวนี้เราใส่ตะข่ายก็จะ เห็น เขาโครงนะชัดเจนขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะในวันพรุ่งนี้นะเราก็จะ ขึ้นปูนเนาะซึ่งวันนี้นะทีมงานช่างของเราก็ เหนื่อยมาพอสมควร <laughs> ก็เลยพัก วันนี้พักแล้ว ฉะนั้น ก่อนที่จะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะเราก็เอาบรรยากาศของการ ทำงานนะ ตรงนี้นะเอามาฝากเราท่านทั้งหลายเอาไว้ให้ ชมเนาะวันพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นปูนนะรอติดตาม ในวันพรุ่งนี้นะวิธีการขึ้นปูนจะขึ้นยังไงก็ติดตามในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับสายบุญทุกท่านนะที่ร่วมบุญมาในการสร้างองค์ปู่อนันตชัยเดชาราชศรีนาคบุรีนะยาว 77 เมตรที่วัดป่าบ้านซ่ง ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับ ผู้ที่ศรัทธาเนาะร่วมบุญมาในทาง บัญชีก็ดีหรือมาร่วมบุญที่วัดก็ดีก็ขออนุโมทนาเนาะก็ขอให้การงานเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านที่ร่วมบุญกันมาแล้วก็ขอให้ไหลลื่นเหมือนกับ น้ำที่หลั่งไหล การงานก็อย่าได้ติดขัดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโดยทั่วกันทุกท่านก็ขอเจริญพร